10 อันดับตะกรุดยอดนิยม 1. ตะกรุดมหาโสรสมงคลหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง 2. ตะกรุดมหาจักรพรรดิราธิราชอาจารย์แห่งไพวัน 3. ตะกรุดไมยราบสะกดทับหลวงพ่อกุล วัดพระนอน 4. ตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมัง 5. ตะกรุดหลวงพ่อเนียมวัดน้อย 6. ตะกรุดมหาระงับปราบหงสาหลวงปู่ใจวัดเสด็จ 7. ตะกรุดหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า 8. ตะกรุดหนังหน้าผากเสือหลวงปู่นาค วัดอรุณ 9. ตะกรุดธงชาติหลวงพ่อทบวัดชนแดน 10. ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์น้องวัดสายขาว ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ